รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดสกลนครเทศกาลเมืองคาม 28-30 มีนานี้ยกระดับผลิตภัณฑ์จากคามธรรมชาติสู่สากล จังหวัดสกลนครร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมจัดงานเทศกาลเมืองคามสกลนครระหว่างวันที่ 28-30 มีนาคม 2568 เพื่อเป็นการยกระดับจัดงานเพื่อสนับสนุนผ้าย้อมคามสกลนคร ดันผลิตภัณฑ์จากคาม ท้องถิ่นสู่สากลกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สร้างรายได้สู่ชุมชน จังหวัดสกลนครร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครจัดงานเทศกาลเมืองคาม สกลนครระหว่างวันที่ 28-30 มีนาคม 2568 ที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่ 5 ซึ่งวันนี้เป็นพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่และใหญ่โตโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าผู้ตรวจกระทรวงวัฒนธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนวัฒนธรรมจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตลอดจนหน่วยงานรถจัดอาทิมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสกลนครสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนครสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสกลนครสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครเทศบาลนครสกลนคร สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ขอนแก่นองค์การมหาชนเข้าร่วมงานจังหวัดสกลนครมีผ้าย้อมคามสกลนครที่ได้ขึ้นทะเบียน GI มีความโดดเด่นสวยงามเป็นเอกลักษณ์ซึ่งปี 2567 สามารถสร้างรายได้ให้กับจังหวัดสกลนครติด1 ใน 3 ของผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดโดยมีมูลค่าการจำหน่ายสูงกว่า 711 ล้านบาท อีกทั้งสภาหัตถศิลป์โลก ได้ประกาศรับรองให้จังหวัดสกลนครเป็นนครหัตถศิลป์โลกเจ้าแห่งคามธรรมชาติเมื่อปี 2561 ถือเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยและเป็นหนึ่งในภูมิภาคอาเซีย แปซิฟิกที่ได้รับการรับรองนี้ในงานเทศกาลเมืองคามสกลนครนักท่องเที่ยวและผู้เข้าร่วมงานสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากคามธรรมชาติที่หลากหลายจากกลุ่มอาชีพในจังหวัดสกลนครและจังหวัดใกล้เคียงชมการแสดงทางวัฒนธรรมการแสดงจากศิลปินชื่อดังร่วมเวทีเสวนากิจกรรมการประกวดผ้าย้อมคามและผลิตภัณฑ์จากคาม การออกร้านผ้าคามและผ้าอัตลักษณ์โดดเด่นจากจังหวัดและกลุ่มจังหวัดในภาคอีสานการแสดงแบบผ้าคาม ผ้าพื้นถิ่นการจัดทำจุดเช็คอินรวมถึงกิจกรรมคามทำมือและยังมีกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์จังหวัดสกลนครการจัดจำหน่ายสินค้า GI นิทรรศการและ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงคาราวานอาหารของดีเมืองสกลนคร รวมถึงกิจกรรมวิ่งท่องเที่ยวเมืองสกลนครยนต์เมืองสามธรรมธรรมะธรรมชาติ และวัฒนธรรมนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร กล่าวว่าเทศกาลเมืองคามสกลนครจะเป็นการยกระดับผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมคามและผลิตภัณฑ์จากคามส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในภาคอีสาน เป็นการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์คามท้องถิ่นสู่สากล สร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ เพื่อให้เกิดการไหลเวียนของเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวภูมิภาคและต่างประเทศสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นในชุมชนอีกด้วย